ณัฐ หัสดินได้โพสต์ภาพกอดครอบครัวทั้งน้ำตา ลั่นแอบใจหายไม่เคยห่างกันค่ะ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักกับนักแสดงมากความสามารถอย่างณัฐ หัสดิน ไม่เคยห่างหายจากวงการเลยจริงๆ ยังมีผลงานมาให้แฟนๆได้ชมอยู่เรื่อยๆ ซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่าทำงานทุกวันไม่มีเวลาพักผ่อนอยู่กับครอบครัว ยังดีที่มีภรรยาสาวสวยอย่างนาน่าธัญญา ช่วยดูแลเจ้าตัวและลูก ซึ่งทั้งคู่นั้นมีลูกสาวน้องเนล่า น่ารักน่าชังมากค่ะ แต่ล่าสุดนั้นณัฐ หัสดินได้โพสต์ภาพผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัว เป็นภาพครอบครัวพ่อแม่ลูก พร้อมกับบรรยากาศที่รู้สึกมาส่งภรรยาและลูกสาวไปต่างประเทศ ซึ่งเจ้าตัวนั้นไม่ได้ไปด้วย ณัฐ หัสดินได้เผยว่า คือการต้องส่งมามีกับเนล่านั้นไปเยี่ยมยายายที่อเมริกาเป็นถึงเวลาสองอาทิตย์ แต่สองปีครึ่งตั้งแต่เนล่าเกิดเราสามคนไม่เคยห่างกันเลย ไปไหนก็ต้องหนีไปด้วยกันตลอดนอนก็นอนด้วยกันทุกคืน เว้นแต่ในช่วงที่ป๊าทำงานหรือไม่สบายถึงจะแยกนอนกัน ก็ไม่แปลกค่ะ เพราะเลี้ยงลูกเองกับมีสองคนแบบไม่มีพี่เลี้ยง มันก็จะติดลูกติดเมียแบบนี้แหละ ตอนแรกก็อยากไปด้วยแต่ติดภารกิจนู่นนี่นั่น แถมรอบนี้ไปไม่นานเลยอยากเก็บโควต้าไว้ไปทริปใหญ่ๆกว่านี้ค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าตอนไปส่งนั้นก็กลั้นน้ำตาได้ละค่ะ คนเยอะอายด้วยแต่กลับมาถึงบ้านเท่านั้นแหละ พอได้วิดีโอคอลคุยกันบนเครื่อง ป๊าก็น้ำตาไหลแบบไม่รู้ตัว เป็นห่วงก็เป็นห่วงคิดถึงด้วย แต่มันทำให้ป๊ารู้ว่ามีกับลูกนั้นเก่งมากก่อนที่เราไปบรีฟลูกอย่างดีว่าต้องเชื่อฟังม้านะ ไม่ดื้อไม่ซนและห้ามเดินเล่นเองคนเดียวบนเครื่อง ต้องตัวติดอยู่กับม้าตลอด ลูกหมูของป๊านั้นโตขึ้นเยอะเลย เก่งมากๆ มีด้วยเข้มแข็งสุดๆ ขอโทษที่ไม่ได้ไปด้วย